ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ ได้กุมารทองของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม นะครับ จังหวัด ชัยนาท เขาบอกว่ากุมารทองหลวงพ่อกวยเนี่ย ต้องดูให้คมนะครับ ดูให้คมแล้วก็ ดู ดูให้ลึกนะครับ คมลึกแล้วก็ เขาบอกว่าตรงที่ท้องเนี่ยนะครับ ตรงที่ท้องเนี่ยมันจะเหมือนมีมีเลขสอง เลขสองเลขสองไทยนะครับผม แต่องค์นี้เนี่ย เป็นสภาพใช้นะครับ ก็เลยจะมองยากสักนิดหนึ่งนะครับผม ก็จะเห็นเหมือนเหมือนเป็นเลขสองอันนั้นคือโค้ดนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ากุมารทองของหลวงพ่อกวยเนี่ย จะมีเม็ดตานะครับ มีเม็ดตา มีเม็ดตาเม็ดกลมๆเม็ดผดๆนะครับ นะครับ ก็จะเห็น เห็นเม็ดตาทั้งสองข้างนะครับ การแต่งตะไบนะครับ การเก็บงานช่วง ช่วงหุ่นนะครับ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ย กุมารทองของหลวงพ่อกวยจะต้องมีมียันนะครับผมเขาเรียกว่ายันเถาะนะครับ ยันเถาะ ยันประจำ ยันประจำกุมารทองของหลวงพ่อกวยครับ ถ้ากุมารที่ไม่มียันแบบนี้นะครับ ก็ ตีเป็นไม่ใช่กุมารของหลวงพ่อกวยนะครับ กุมารของหลวงพ่อกวยนี่จะต้องมี มีแบบนี้ทุก ทุกองค์นะครับผม ก็จะมีมีสองรุ่นนะครับผม มีสองรุ่น พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้พิมพ์ เรียกว่าพิมพ์พิมพ์เล็กนะครับ เป็นกุมารทองเนื้อเนื้อตะกั่วนะครับ ส่วนกระไหลนั้นก็ได้หลุดหลุดล่อนลงไปตามกาลเวลานะครับ เป็นพระที่ พระที่ใช้มาเนี่ยครับ ในส่วนของกุมารทองเนี่ยเขาเชื่อกันว่า เป็น เป็นเครื่องรางที่ มีเมตตามหานิยมนะครับ ช่วยในเรื่องของการ ทำมาหากินการค้าขายนะครับ เรียกโชคเรียกลาภ ต่างๆนะครับ เอาไว้เตือนภัย นะครับ เอาไว้ปกป้อง สิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามา กุมารทองเขาก็จะมาแจ้งมาเตือน แล้วก็จะมาคุ้มครองปกป้องเนี่ยอันนี้คือความเชื่อนะครับในส่วนของกุมารทอง นะครับ ว่าวันนี้ได้กุมารทองนะครับของหลวงพ่อกวยโคสิต วัดโฆสิตาราม มีการจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผม ปีสองหนึ่ง ก็ถือว่าเป็น หลวงพ่อกวยท่านเป็นพระ พระยุคใหม่นะครับที่ ที่ถือว่าได้รับความนิยมนะครับพอสมควรนะครับในยุคนี้ นะครับอันนี้ก็ อ่านี่ก็เป็นวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งนะครับ